ถ่ายรูปปั๊บขึ้นโซเชียลกันปุ๊บเลยนะคะเป็นการประชาสัมพันธ์
มนู พุกประเสริฐ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย ข้าพเจ้า นายสมพงษ์ ชมชัย นายอำเภอศรี
ตัวแทน ผู้กำกับสถานี
สุโขทัยทิพย์นะคะก็มาร่วมงานรวมถึงท่านปลัดนิรันดร์พงษ์ละนะคะนี่ก็เป็นเรียนเชิญค่ะ ดับต่อไปหลังจากที่ท่านผู้มีเกียรติได้สักการะเจ้าหมื่นด้งแล้วค่ะ แห่น้ำขึ้นโฮงสรงน้ำเจ้าหมื่นด้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การคล้องมาลัยเพื่อเป็นการสักการะเจ้าหมื่นด้งอยู่ในขณะนี้นะคะ ช้างเชือกที่สามนะคะได้รับเกียรติจากท่านทินภัทรเรืองฤทธิ์ค่ะนักวิชาการประจำคณะกรรมาธิการสาธารณสุขนะคะและท่านก็ให้ เงินสนับสนุนการจัดงานเป็นจำนวน หนึ่งแสน บาทค่ะ นางคู่มากับท่านวีรวิทย์ฉันทวรางผู้อำนวยการอำนวยการอพทสี่ค่ะ
ทุกปีนะครับ ครับซึ่งมีกลอนนะครับซึ่งเป็นคำขวัญของนักมวยทุกคนนะครับ ที่ครับชกด้วยชกด้วยวันนี้ชกนะครับชกพระเอกที่นี่นะครับ
ซ้อม เนี่ยถ้าต้องรู้จังหวะกันนะคะ ตอนคนรอบเป้ากับคนเตะนะคะต้อง
คนรอบเป้าก็ต้องแข็งแรง
งบประมาณจำนวน